สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายน ปี 2566 หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับมาฟังกันเลยครับขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ มีพลังงาน8ดาบเข้ามาเป็นพลังงานแห่งการติดความอึดอัด การที่ มีกำแพง The High Priestess เป็นพลังงานแห่งความลับ4เหรียญ7ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นบล็อกมีกำแพงนะครับเป็นพลังงานของ The Temperance การเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายมีพลังงานของ3ถ้วยเข้ามาความรักอาจจะเป็นความรักที่เป็นมือที่3 Judgment พลังงานแห่งการหลุดออกมาตื่นรู้อะไรบางอย่างหลุดออกมาจากความรู้สึกก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ10เหรียญเข้ามาเป็นพลังงานของความ มองถึงครอบครัว5เหรียญมีในความคิดของคุณคุณเคยเสียใจเคยผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นพลังงานของ9เหรียญเข้ามาความสุขโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง นะครับ มีพลังงานของ Queen of Cup พลังงานใต้สำรับเป็นพลังงานแห่งการอธิษฐานขอพรหรือกลับมาโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองก็ได้นะครับเป็นพลังงานนี้เข้ามานะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณสิ่งที่ผ่านมามีใครที่ปิดกั้นบล็อกมีกำแพงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจากอดีตที่ผ่านมามีการปรับเปลี่ยนและมีพลังงาน Judgment ขึ้นมาการหลุดออกมาจากความกดดัน แปดดาบมีใครยังรู้สึกที่กำลังติดอยู่กับอดีตอยู่หรือเปล่ากับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกที่ยังออกมาไม่ได้เป็นความลับ เป็นมือที่3กันมาด้วยหรือเปล่าเป็นพลังงาน4เหรียญเข้ามาเป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองหรือสิ่งที่ผ่านมามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวก็ได้นะครับเป็นพลังงานนี้เข้ามาเป็นพลังงานของ9เหรียญกลับมาโฟกัสถึงเรื่องสิ่งต่างๆของตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาคิดและทบทวนสิ่งต่างๆของคุณ การที่มองครอบครัว เป็นครอบครัวของคุณก็ได้นะที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องต่างๆของครอบครัวกันและกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานนี้เข้ามาเป็นพลังงานเนี้ย ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะครับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ควีนถือถ้วย เป็นพลังงานของควีนถือถ้วยเข้ามานะครับเป็นพลังงานนี้กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองกลับมาดูแลตัวเองหรือเคยอธิษฐานขอพรต่อแก้วที่ หรือ ตอนนี้กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง กลับมารักตัวเองมากขึ้นกลับมาดูแลตัวเองเอาใจใส่ตัวเองสิ่งที่เคยผ่านมาคุณเป็นคนที่เคยที่ Knight ถือเหรียญเป็นคนที่เคยทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่ง Queen of Wands เป็นพลังงานของราชินีถือไม้เท้า Strength เป็นพลังงานแห่งความแกร่ง การกลับมาแกร่งในหัวใจของคุณกลับมา อยู่ในมุมของคุณก็ได้นะครับโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองกลับมามองถึงทุกๆอย่างของตัวเองก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ Queen of Cup กับพลังงานของ Queen of Wands กลับมาสนใจเรื่องของตัวเองมากขึ้น เป็นพลังงานของคนที่กลับมาโฟกัสและมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับเป็นพลังงานที่เข้ามามีความมุ่งมั่นขึ้นมีความที่เข้มแข็งในหัวใจสิ่งที่ผ่านมา เป็นอะไรที่เบื่อไปแล้วเป็นอะไรที่หลุดออกมาเป็นอะไรที่เหมือนพลังงาน Judgment นี้เข้ามาการตื่นรู้การหลุดออกมาจากของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคิงไม้เท้าเข้ามา มีพลังงานหนึ่งถ้วยเข้ามา Eight of Cups เป็นพลังงานของ การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับคนที่เป็นคู่กันจะเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มในความเข้าใจกันและกันนะครับเป็นพลังงานของ King of Wands กับ ราชินีถือไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการที่จะมา พูดคุยกันถึงเรื่องครอบครัวและอนาคตไปด้วยกันก็ได้นะครับมีพลังงานการเปลี่ยนแปลงออกมาการหลุดออกมาในสิ่งนี้ หลุดออกมาที่ความอึดอัดจากอดีตที่ผ่านมาความอึดอัดจากอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานที่ คุณรู้สึกกดดันตัวเองคุณรู้สึกว่ามีความลับต่อกันเป็นพลังงานรักสามเศร้าที่เข้ามาตอนนี้นะครับ มีพลังงาน The Hermit เข้ามากลับมาคิดกลับมาทบทวนเรื่องต่างๆของตัวของคุณกลับมาเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นกลับมารักตัวเองมากขึ้นแล้ว สิ่งโอกาสดีๆก็กำลังที่จะเข้ามาหาคุณนะครับเพราะมีพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนช่วงนี้อยู่นะครับเป็นพลังงานแห่งการ เหนื่อยกับความพยายามอะไรมา ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียวเป็นพลังงานแห่งความเจ็บโดนทำร้ายมาโดนแทงข้างหลังมาเป็นความเหน็บหนาวของคุณน่ะเหนื่อยและกับการที่ต้องโดนใครทำร้ายจิตใจกันอยู่ เรื่อยๆก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองเดินออกมา จากสิ่งที่คุณเคย เป็นความรักที่รู้สึกว่าคุณเคยทุ่มเทนะเคยทุ่มเทให้กับคนคนนี้เคยเสียสละให้ทุกอย่างเคยทุ่มเทให้แก่กันและกันในวันหนึ่งที่คุณต้องเดินออกมาในวันหนึ่งที่คุณกลับมาดูแลหัวใจของคุณเองในวันหนึ่งที่คุณกลับมาโฟกัสถึงเรื่องตัวเองมากขึ้นความสุขเข้ามาแล้วครับมีพลังงาน The Sun เข้ามาเนี่ยเป็นความสุขของคุณเองเป็นความที่ กลับมาล่าเริงอีกครั้งกลับมามีความสุขกลับมา เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับหัวใจของคุณก็ได้มี Eight of Cups เข้ามาเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีเป็นพลังงานแห่งการ กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองก็ได้นะสิ่งที่ผ่านมามันก็คงเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะครับเดินออกมา move ออกมาจากความรักที่มัน ไม่ได้เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานนี้เข้ามานะ เป็นพลังงานแห่งไพ่ Victory แห่งความสำเร็จการเดินไปข้างหน้าขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณเป็นคนคนหนึ่งอ่ะที่ เคยพยายามทำอะไรหมดทุกอย่างแล้วแหละ ทุ่มเทให้กับเขา รักเขามากแค่ไหนอ่ะ แต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่ากันและกันเลยถึงที่ผ่านมาคุณ รู้สึกว่ามีพลังงาน The Hermit เข้ามาอยากจะนิ่งและอยากจะเงียบและทบทวนมองไปข้างหน้าของคุณและขับเคลื่อนสิ่งต่างไปของคุณและโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองและโสดสวยรวยๆหล่อๆของคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานของคุณนี่แหละครับเป็นพลังงานของ Queen of Swords เข้ามาเป็นพลังงานของคนที่กลับมาเข้มแข็งในหัวใจของตัวเองขึ้นมัน ปัญหาทุกอย่างมันก็เหมือนลมนะครับเป็นพลังงานที่เข้ามาพัดมาแล้วมันก็พัดไปมันจะเป็นทุกๆอย่างคุณก็เคยให้โอกาสกับคนคนนี้มาหลายครั้งแล้ว คุณจะเด็ดเดี่ยวขึ้นคุณจะชัดเจนกับตัวเองขึ้นคุณจะ ดูแลตัวเองมากขึ้นกลับมารักตัวเองกลับมา ถึงต่างๆของตัวเองมากขึ้นนะครับ ตอนเนี้ย มีพลังงาน The High Priestess มีความลับปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ที่ผ่านมาหรือตอนนี้ยาจะตกอยู่ในสถานะเป็นความลับกันอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานมือที่3เข้ามาด้วยเป็นพลังงานตอนนี้เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณการที่ หรือมีการที่เติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยนะครับมีพลังงานนี้เข้ามาเป็นพลังงานแห่งคนใหม่ๆก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการที่จะมาดูแลหัวใจซึ่งกันและกันก็ได้ครับเป็นพลังงานของ Queen of Cups เป็นพลังงานแห่งการที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ตอนนี้มองถึงอนาคตไปด้วยกันร่วมสร้างร่วมทำไปด้วยกันก็ได้นะ มาดูไพ่ ต่อไปเลยนะครับ พลังไพ่พลังงานไพ่แนวโน้ม สิ่งที่ผ่านมามีใครหรือเปล่าที่ปิดกั้นบล็อกมีกำแพงและ Temperance เปลี่ยนและ เปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหลุดออกมาเป็นพลังงานของ Judgment เข้ามาเป็นพลังงานแห่งการตื่นรู้เคย ทำอะไรแล้วก็ตื่นรู้ออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้แล้วนะครับ เป็นพลังงานแห่งการกลับมาดูแลตัวเอง The Empress กลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณคุณก็เคยทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งแหละแต่เขาอะไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในความรักในความสัมพันธ์ The Sun คุณกลับมาโฟกัสถึงความสุขของตัวเองแหละ ความสุขต่างๆของคุณสิ่งต่างๆของคุณนะครับเป็นพลังงานแห่ง King Knight of Pentacles เข้ามาเป็นพลังงานแห่งการมองไปข้างหน้า นิ่งและนิ่งและนิ่งในความที่คุณรู้สึกว่าอยากจะนิ่งและไม่อยากที่จะทุ่มเทอะไรและมองถึงเรื่องอนาคตของตัวของคุณเองอยู่นะครับตอนนี้ครับพลังงานนี้ขึ้นมานะเป็นพลังงานแห่งการเบื่อเบื่อกับสิ่งที่ผ่านมาเบื่อกับสิ่งที่เคยอดทนเบื่อกับสิ่งที่เคยทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งอ่ะแล้วเขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าของคุณในวันที่ คุณอยู่ได้เขากลับเห็นคุณเห็นค่าของคุณหรือเปล่ามีพลังงานสองถ้วยเข้ามากลับมาโฟกัสถึงเรื่องความรักอยากที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองหรือเปล่าในความรักในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แต่เหมือนคุณเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นพลังงานของ Queen of Swords เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปในเคยเดินออกมา ทั้งที่หัวใจยังรักอะทั้งที่เคยทุ่มเทให้แก่กันและกันรักมากก็เจ็บมากเด็ดเดี่ยวขึ้นกับตัวเองละ มุ่งไปข้างหน้ามุ่งสู่อนาคตของคุณก็ได้การฝ่าฟันครั้งนี้ เป็นของคุณนะครับ สามถ้วยที่ผ่านมาเป็น ความรักสามเศร้ามีอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและเริ่มต้นสิ่งดีๆคนที่เข้ามาตอนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะครับเป็นคนที่ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานแต่งก็ได้นะครับที่คุณอาจจะไปพบไปเจอและถูกชะตากันก็ได้นะครับเป็นพลังงานนี้เข้ามา มองถึงความมุ่งมั่นมองถึงความเด็ดเดี่ยวในตัวของคุณและ มุ่งไปข้างหน้าสู่เส้นทางของคุณเหนื่อยกับความพยายามที่ผ่านมาลงแรงลงใจไปเท่าไหร่ทุ่มเทไปเท่าไหร่ก็ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าของตัวของคุณเอง The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นพลังงานนี้เข้ามาเป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงทุกๆอย่างเรื่องของตัวเองซะมากกว่าและตอนเนี้ยเป็นการที่เคยอธิษฐานและต่อสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนไปใน มุ่งไปข้างหน้าคนที่ใช่ก็คือคนที่ใช่สำหรับเราถ้าคนไม่ใช่แล้วก็ต้องปล่อยเข้าไปนะครับพลังงานนี้ขึ้นมา มาดูไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรบ้างนะครับเป็นพลังงานไพ่สรุปและแนะนำจะแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรยังไงนะครับ Eight of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่แล้วครับพลังงานนี้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณเป็นพลังงานของไนท์ถือไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่มุ่งสู่เส้นทางของคุณมุ่งโอกาสดีๆของคุณนะครับเป็นพลังงาน10ถ้วยมองถึงครอบครัวที่อยู่ตอนนี้ก็ได้นะ เป็นพลังงานของเด็กถือดาบเป็นการแอบสืบแอบส่องอะไรกันบางอย่างเดทจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นโอกาสครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้หรือตอนเนี้ย คุณเบื่อแล้วเบื่อกับความรักที่ผ่านมามันจบไปแล้วมัน มูฟออกมาแล้ว มันเป็นสิ่งที่เดินไปข้างหน้าแล้วมูฟออกมาเดินไปข้างหน้าสู่เส้นทางและโอกาสดีๆของคุณโอกาสใหม่ๆของคุณก็ได้นะครับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรคุณก็เคยเรียนรู้อะไรที่ผ่านมาเยอะแล้วเป็นพลังงาน The World เข้ามา สิ่งที่ผ่านมามันก็เคยเป็นบาดแผลที่คุณยังติดอยู่ เป็นบาดแผลที่ กลับมาเยียวยาอยู่ก็ได้ กาลเวลา จะเยียวยารักษานะครับ เป็นพลังงานเนี้ย ความเจ็บยังเจ็บอยู่ในหัวใจ ยัง คิดถึงอยู่ ยังคิดถึงวันนั้นที่เคยทำให้อะแต่ตอนเนี้ยคุณมูฟออกมาแล้ว คุณเรียนรู้อะไรกับคนคนเดิมของคุณมาเยอะแล้ว มีการเสียใจ มีการรอคอย เคยเฝ้ารอ เคยเฝ้ามอง แต่ไม่ได้กลับมา แต่วันหนึ่งอ่ะที่คุณอยู่ได้แล้วนะครับ เป็นพลังงาน ที่คุณอยู่ได้แล้วอ่ะ คุณทุ่มเทให้กับตัวของคุณเองมากขึ้นแล้วอ่ะ ดูแลหัวใจของคุณแล้วอ่ะ รักษาแผลใจของคุณแล้วอ่ะ วันนั้นน่ะ คุณจะรู้เลยว่า สิ่งที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่ ทำให้คุณ ทุกข์กับมัน มูฟออกมา มันเป็นอะไรที่คุณอยู่ได้ด้วยกับเผชิญกับความจริงแล้วอะ มันจะหายเจ็บครับ มันจะไม่มีความเจ็บแล้ว มันเป็น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา น้ำตาที่เสียไปมันกลับคืนมาไม่ได้แล้ว โชคชะตากำลังหมุนเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร มูฟไปข้างหน้า วนไปข้างหน้า สิ่งต่างๆ โชคชะตาจะนำทางคุณไปนะครับ การเริ่มต้นใหม่ที่ดี เลยนะครับ เป็นพลังงานที่เข้ามา เป็นพลังงาน The Hierophant เป็นไพ่พลังงานพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ คุ้มครองคุณนะครับ เป็นพลังงานแห่งการ กลับมามีสติอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง หรืออยากจะสวดมนต์ ไหว้พระคุณก็ทำนะครับ เพราะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่นะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ